ก็ สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับช่องอาทิตย์ โพธิ์สุตตา Channel นะครับ วันนี้ เสร็จจากภารกิจทางบ้านแล้วก็ ออกมาที่วัดเหมือนเดิมนะครับที่สำนักปฏิบัติธรรมธรรมศรีบูรณ์นะครับ เพื่อมาเตรียม ปรับปรุงสถานที่นะครับตัดแต่งสถานที่ตัดหญ้า เพื่อ เพราะว่าใกล้จะออกพรรษานะครับก็มีญาติธรรม ก็ผลัดเปลี่ยนผู้เวียนเข้ามานะครับแต่วันนี้มีแต่ผู้ชายนะครับ มีแต่ ญาติธรรมผู้ชายเข้ามา ดูแลรักษาช่วยกันนะครับ ดูปรับแต่งสถานที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แต่ก่อนเนี่ย ตรงที่แห่งนี้นะครับ ก็เป็น ป่าช้านะครับ ก็ยังเป็นป่าช้าอยู่เป็นป่าช้าเก่านะครับเป็นร้อยๆปี ป่าช้าเก่าเป็นร้อยมา นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเข้ามา ท่านก็เลยได้บอกญาติธรรม ญาติโยมไว้นะครับ ว่าถ้าท่านมาแล้วจะให้ท่านมานอนอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆอะไรไม่ได้นะครับท่านต้อง ท่านต้องพัฒนานะครับท่านต้องการพัฒนาโคกแห่งนี้ ให้เป็นที่ เรียกว่าให้เป็นที่ต่อไปก็ได้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ให้คนเป็นที่คนมาสักการะกราบไหว้บูชานะครับ อันนี้ก็ตัดแต่ง ดาหญ้าตัดหญ้านะครับ ปรับปรุงสถานที่ เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะ ได้ลงมาหลังหลังจากที่ ออกพรรษาเรียบร้อยนะครับออกพรรษาเรียบร้อยแล้วท่านก็จะ ได้เมตตาลงมาแล้วก็มาทำหน้าที่ต่อ นะครับมาพัฒนาต่อนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับช่องอาทิตย์ โพธิ์สุตตา Channel นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิป ต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ